วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิเพราะว่ามันมีของรางวัล เอาเบอร์คืนไว้ก่อนพี่โทษทีเอาเบอร์คืนไว้ก่อนเลยคืนไว้ก่อนเลย มันมีของรางวัลหลวงพ่อให้มา6 ชิ้น ใครเบอร์อะไรจำได้ไหม ขอคืนก่อนขอคืนก่อนนะ เดี๋ยวพี่คอยเก็บบัตรตรงนี้เลย ครับ ครับขณะนี้ก็หลวงพ่อบอกว่าพร้อมที่ โรงทานจะเปิดนะครับ เปิดฟังทางนี้ก่อนนะครับ คนที่ถือ เบอร์21 31 41 51 61อันนี้จะได้ของรางวัลจากหลวงพ่อท่านละ1 ชิ้นนะครับท่านที่ถือเบอร์21 31 41 51 61นะครับเดี๋ยวมารับของที่พี่หมอนะครับยืนพี่หมอเดี๋ยวยืนใกล้ๆบัตรเลย
อะไรอ่ะ นี่จัดระเบียบเลยบอกแล้วก็ไม่ค่อยฟังกัน จัดระเบียบเลยพูดแล้วก็ไม่ฟัง
ขยับมาก็ติดคอยหลบด้วยนะฮะ
ตายแล้วตายแล้วอีเหลาตาย